พวกผีพวกเปรตพวกนี้มันมี ภพภูมิที่มันตายวนเวียนกันอยู่เนี่ยมันก็มี มันไม่ได้ไปไหน อาตมาจะเล่าให้ฟัง เมื่อสองปีผ่านมาเนี่ย มีเด็ก มีเด็กคนหนึ่งอยู่ เป็น เป็นหลานของญาติอาตมาเอง ขายหมูกระทะอยู่ที่ ด้านเหนือวัดเนี่ยไปตามถนนเส้นใหญ่เนี่ย ก็ประมาณสักกิโลห่างวัดนี้ไป อยู่โรงเรียนจักรคำคณาธรนี่ ปรากฏว่า เด็กคนนี้เป็นเด็กนับถือคริสตศาสนาพ่อแม่เป็นคริสต์ วันปีใหม่ที่จะถึงเนี่ยมกราเนี่ยซ้ำเขาก็ไปฉลองกันที่อำเภอป่าซางโน่น พอไปฉลอง กินเลี้ยงปีใหม่ เอากีตาร์ไปดีดไปเล่นร้องเพลงกับเพื่อน ปรากฏว่า ขากลับกลับดึกประมาณตีสี่ วันปีใหม่นั่นแหละเตรียมมาตีสี่ก็ง่วงหรือยังไงไม่ทราบ เอารถแฉลบลงข้างทางก็ไป ชนต้นไม้คอหักตาย ดวงวิญญาณที่ตอนที่มาที่วัดมานั่งในศาลานี่แหละอาตมาก็ถามว่า แล้วตอนตายเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไงมันเขาบอกว่ามืด เพราะเป็นเด็กคริสต์เขาไม่มีบุญกุศลแต่สร้างไว้ไม่มีอะไรนำทางจิต เพราะเขาไม่ได้สร้างในเรื่องบุญเขาเขาก็เพราะศาสนิก ของใครของมันเนาะ ทีนี้เขาเอาศพมาไว้นี่ ไว้ตรงโบสถ์คริสต์เนี่ยเลยวัดนี้ไปเนี่ยเลยเนี่ยถนนเส้นหลังวัดนี่แหละ ตรงหัวมุมเนี่ยเป็นโบสถ์คริสต์ และนี่คือวัดเอาศพมาไว้วัด เออศพไว้ที่โบสถ์คริสต์ และทีนี้เขาก็จะมีการร้องเพลงเพราะว่าเขาเขาทำกันอย่างนั้นประเพณีเป็นอย่างนั้น เขาก็จะมาร้องรำทำเพลง ทีนี้ ดวงวิญญาณน่ะโยมมาเข้าร่างของเด็กผู้เป็นเพื่อนอยู่นักเรียนโรงเรียนจากคำคณาธร แล้วก็เข้าเข้าร่างแล้วก็มาหา โยมทองใบซึ่งเป็นญาติอาตมาเนี่ยอยู่บ้านแม่สารบ้านตองเนี่ย ก็เลยได้พามา บ้านแม่สารบ้านตองอยู่หน้าศาลเนี่ยเลยวัดนี้ไปหน่อย ก็พาหลานมาหลานผู้หญิง โยมทองใบโยม พ่อแม่ก็ถามโยมลุงโยมป้าก็ถามเพื่อนเพื่อนก็มาด้วย เขาก็บอกเล่าอ่ะตอนเขา รถไปชนเนี่ย ถ้าเห็นเขาตอนที่ ที่รถชนเขาว่าเขาไม่ตาย แต่เพราะว่ามันไม่มีใครเห็น เขาก็เลยคอหักที่จริงเขาตายแล้วแหละ จิตวิญญาณเขาเนี่ยออกยืนมา เขาเห็นร่างของเขานอนอยู่ แต่ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่า ร่างมันหมดสภาพแล้ว เด็กอายุมหนึ่งอะมหนึ่ง พอที่สุดก็ มาเข้าร่างเด็กเพื่อนผู้หญิง <coughs> เด็กเพื่อนผู้หญิงเนี่ย ก็มาร้องห่มร้องไห้แล้วเขาก็เล่าว่ามันมืดไม่มีที่ไปนึกได้แต่เดียวว่าเพื่อนคนเนี้ย เพื่อนผู้หญิงคนเนี้ยที่เรียนอยู่เนี่ยเพราะว่านึกถึง ก็เลยมาเข้าสิงร่างเด็กคนนี้ร้องไห้ศพอยู่นั่นแต่มันร้องวิญญาณมันร้องไห้ในวัดเนี่ย โยมคิดดูเถอะ แปลกไหม เนี่ยเวลาบุญกุศลไม่มีเนี่ยไปยากจนโยมทองใบ กับภรรยากับ แม่เด็กก็มาช่วยกันทำบุญ อุทิศส่วนบุญกุศลให้เขาบอกว่าหนาว หนาวมาก ไปไหนไม่ถูก จนได้ทำบุญอุทิศอาตมาก็กรวดน้ำให้อ้าว ขอให้รับเจ้ารับเอาบุญกุศลทั้งอาหาร ผ้า ที่โยมเขาถวายเนี่ย ให้เป็นเสื้อเป็นผ้าให้เอากองบุญกุศลนี่ต้องนำจิตแบบนี้ก่อน เด็กถึงจะออกจากร่างจนถึงบัดเนี้ยหายไปเลย ก็ไปตามกรรมนั่นแหละโยมไปตามกรรมนั่นแหละ นี่คือสิ่งที่เป็นหลักฐานได้ว่า จิตวิญญาณคนเนี่ยมันเป็นเรื่อง ละเอียดอ่อนมาก